สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้มงคลขนาดใหญ่กันนะคะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นี่ใบเขียวๆร่มๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในต้นไม้มหามงคลนั่นเองนะคะ ที่มีชื่อว่าต้นพยุงค่ะ ต้นพยุงนั้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเก้าต้นไม้มหามงคลด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อ่า มันจะมีอยู่สองแบบนะคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นใบแหลมๆนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพยุงไหหลำนั่นเองนะคะ ส่วนใบอีกแบบหนึ่งแบบสีทองทองสีแบบอมเหลืองนิดๆเนี่ยจะเป็นต้นพยุงพยุงไทยนั่นเองค่ะ นี่จะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ที่รัญญาปลูกไว้นะคะที่บ้าน นอกจากไม้มหามงคลต้นพยุงแล้วนะคะ ก็ยังมีพวกต้นสักทองนั่นเองค่ะ นี่เลยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม ต้นสักทองค่ะ ใบจะใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ ต้นสักทองนะคะ วันนี้ลมแรงเลยทีเดียว นี่ค่ะ ต้นสักทองนะคะ ด้านใบของเขาเนี่ยค่ะ ด้านบนนี่จะเป็นแบบสักๆมือเลยนะคะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ต้นสักทองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้มหามงคลเช่นกันนะคะ หนึ่งในเก้าต้นไม้มหามงคลนะคะ นอกจากต้นสักทองแล้วนะคะ เดี๋ยวรัญญาจะพาไปดูนะคะ ก็จะมีไผ่สีสุกค่ะ ไผ่สีสุกนี่ก็จะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ แต่ต้นไผ่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นไผ่สีสุกนะคะ นี่ยังเล็กๆอยู่นี่ค่ะ ต้นไผ่สีสุกค่ะ ก็ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปออกข้างนอกดูนะคะ ว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลย มาดูกันเลยค่ะ อ่า มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้จะเป็นต้นราชพฤกษ์นะคะ หรือต้นคูนนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะต้นคูนนะคะ ที่เราที่เรารู้จักกันนะคะ ที่แบบเป็นเหลืองๆเวลาที่เขาออกดอกนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นขนาดกลางนะคะ เล็กๆเองค่ะนะคะ นี่เขาโดนน้ำฝนด้วยนะคะ ก็เลยโตเร็วนะคะ นี่ค่ะใบสักนะคะ ต้นสักทองค่ะ นี่ใบใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ ต้นสักทองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพิกุลค่ะคุณผู้ชม ต้นพิกุลนี่ปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะดูลักษณะต้นพิกุลเป็นแบบไหนนะคะ นี่วันนี้ก็อุ้มลูกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้นพิกุลค่ะ อ่า นี่ก็จะปลูกไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ ร้อนหน่อยเนาะลูก นี่ค่ะต้นพิกุลนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นพิกุลนั่นเองค่ะ นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโตไปแล้วนี่นะคะ ต้นพิกุลเวลาออกดอกเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับต้นพิกุล ต้นพิกุลเขาก็มีตำนานด้วยนะคะตำนาน ที่เป็นเหมือนนิทานพื้นบ้านนะคะ น่าสนุกเลยทีเดียวเดี๋ยวยาจะค่อยๆทยอยเล่าคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับต้นพิกุลนะคะ ดอกของเขาสวยด้วย นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ เชื่อว่าหลายๆบ้านก็คงปลูกนะคะ ก็จะเป็นอ่านี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นราชพฤกษ์นี่ค่ะ ต้นราชพฤกษ์ต้นคูนนั่นเองปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีต้นขนุน นะคะ ต้นขนุนนั้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเก้าต้นไม้มหามงคลก็คือหนุนนำนะคะ ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ จะอยู่จะอยู่หลังบ้าน ต้นขนุนจะอยู่หลังบ้านนะคะ แต่จะคอยตัดไม่ให้มันต้นใหญ่มาก เพราะว่าเรามีเนื้อที่จำกัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น <laughs> ต้นฝรั่งนะคะจะแต่จะเป็นฝรั่งที่แบบออกลูกสีแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอดูผลค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว นี่ค่ะ นี่ต้นไม้มหามงคล ต้นสักทอง ต้นพยุงนะคะ แล้วจะมีต้นราชพฤกษ์ ต้นไผ่สีสุก ต้นขนุนนะคะ มีเยอะเลยทีเดียวที่บ้านนะคะ นี่ ต้นไม้นะคะก็ร่มรื่นนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยว จะทยอยคุณผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับไม้มงคลนะคะ ที่ ปลูก ไว้ที่บริเวณบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพยุงก็น่าสนใจนะคุณผู้ชม ถ้าใครชื่นชอบแบบเป็นร่มเงาด้วยนะคะ แล้วก็ อยากจะให้เป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ ต้นพยุงค่ะ ตอนโตจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีต้นสุภโชค สุภโชคเนี่ยที่เราจะเห็นเขาเขาถักเปียตรงก้านของเขาตรงตรงต้นของเขานะคะ ตรงลำต้นแต่นี้เอาเอาตรงเปลียออก แล้วมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ นะคะ ต้องเอาตรงเปียออกไปนะคะ เนี่ยลักษณะใบของต้นสุภโชค ใบยาวๆสวยเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่น่าสนใจเลยนะคะ หรือไม่ก็อยากจะปลูกเป็นแบบร่มๆหน่อยก็จะเป็นนี่ค่ะ ชื่อมาชื่ อต้นล่ำซำต้นล่ำซำก็เป็นไม้ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประมาณนี้ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ แต่อันเนี้ยจะไม่ใหญ่มากเพราะว่าปลูกใส่กระถางเอาไว้ค่ะ นี่ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คอยตัดตกแต่งไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นล่ำซำใบจะเป็นประมาณนี้คล้ายๆกันกับหูต้นหูกระโจงนะคะต้นล่ำซำ นี่ก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปดู ต้นไม้ ใหม่ๆที่เข้ามา ส่วนในด้านนี้นะคะ ในด้านนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวก ต้นไม้ อาจจะมีต้นเฟิร์นนะคะ จะมีต้นเงินไหลมานะคะ แล้วก็จะมีต้นเทียนเทียนสามกษัตริย์นะคะ มีต้นใบเงิน แล้วก็มีหมากผู้หมากเมียนะคะ มีต้นกระดังงาด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระดังงา เดี๋ยวจะมาถ่ายต้นกระดังงาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ว่าต้นกระดังงาความหมายเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นมงคลที่บ้านนะคะ ต้นไม้มงคลที่บ้าน <laughs> ใช่แล้วลูก <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ นี่ค่ะ มีเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ไปถึงนู่นเลยค่ะคุณผู้ชมไม้มงคลนะคะ เยอะเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ เข้ามากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ